ต่อไปข้อที่ 2 โจทย์กำหนดว่าจงสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปหนึ่งให้มีฐานยาว A หน่วย และยอดมุมมีขนาด 90 องศา นักเรียนต้องทราบก่อนนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน 2 ด้าน และมีมุมเท่ากัน 2 มุม ซึ่งมุมภายในสามเหลี่ยม มีขนาดเท่ากับ 180 องศา ครูกำหนดมาให้แล้ว 90 องศา ต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะถึง 180 องศา ก็คือ 90 องศาใช่ไหม 90 บวก 90 จะได้ 180 แต่ของเราเป็นสามเหลี่ยม ดังนั้นต้องเอา 90 ไปหาร 2 จะเหลือเท่าไหร่ 90 หาร 2 จะเหลือ 45 บวก 45 ใช่ไหม ก็จะเท่ากับมุมภายในสามเหลี่ยมพอดีเลย 180 องศา และก็เข้าข่ายสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีขนาดมุมเท่ากัน 2 ด้าน ดังนั้นรูปที่นักเรียนต้องสร้าง มุมที่นักเรียนต้องสร้างก็คือ มุมขนาด 45 องศา 2 มุม โดยมีฐานยาว A หน่วย โอเค เรามาเริ่มสร้างกันเลย ขั้นตอนแรกให้นักเรียนวาดเส้นตรงก่อน โอเค ได้เส้นตรงเสร็จแล้วครูจะตั้งชื่ออย่าเพิ่งลูก พอได้เส้นตรงเสร็จแล้วเราต้องมาวัดขนาดฐานใช่ไหม เพราะว่าครูกำหนดมาว่าฐานต้องยาว A หน่วย โอเค เราจะมาวัดรัศมีที่มีความยาว A กันค่ะ จิ้มตรงปลายนะคะ กางรัศมีออกไป ตอนนี้ครูได้รัศมีที่มีความยาว A หน่วยแล้ว เราจะมาวัดกับเส้นตรงของเราที่ขีดไว้เมื่อกี้ ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ขีดไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราจะตั้งชื่อว่า A และ B มีขนาดความยาว A หน่วย จะเห็นได้ว่าฐานเรามีขนาด A หน่วยแล้ว ต่อไปเราจะมาสร้างมุม 45 องศา 2 มุม 45 องศาเราได้มาจากการแบ่งครึ่งมุม 90 องศาใช่ไหม ดังนั้นเราจะมาเริ่มสร้างมุม 90 องศากันก่อน ขั้นตอนในการสร้างมุม 90 องศานะ ครูจะใช้จุด A เป็นจุดกึ่งกลาง แล้วก็ตัดเส้นตรงอย่างนี้ จะทำทั้งสองข้างไปพร้อมกันเลยนะคะ ทั้ง A และ B พอตัด A เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาตัด B ต่อ ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ตัดเลย นักเรียนจะเห็นได้ว่านักเรียนมีจุดตัดด้วยกันทั้งหมด 4 จุด จะตั้งชื่อนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่งง อันนี้จะเป็นจุด C และจุด D จุดตัด C และจุดตัด D ตรงนี้จะเป็นจุดตัด E และจุดตัด F นะคะ มาสร้างฝั่งของ A ก่อน ครูจะให้จุด C เป็นจุดกึ่งกลางนะลูก ใช้จุด C เป็นจุดกึ่งกลาง กางรัศมียาวพอสมควร ขึ้นไปตัดข้างบนอย่างนี้เลย ใช้จุด C เสร็จปุ๊บใช้จุด D ต่อ แล้วก็ตัดให้มันกลายเป็นกากบาท ทำฝั่ง A เสร็จอย่าลืมทำฝั่ง B เรามาจิ้ม ใช้จุด E เป็นจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วก็ตัดให้เกิดกากบาทเหมือนฝั่ง A ใช้ E เสร็จปุ๊บใช้ F ลูก E F เป็นจุดกึ่งกลาง แล้วก็ตัด เราจะได้จุดตัดทั้งสองจุดใช่ไหม เราอย่าลืมตั้งชื่อนะ อันนี้ชื่อจุด G และจุด H จุดตัด G และจุดตัด H แล้วก็ลากจาก A ผ่านจุดตัดเลยจ้ะ ใช้รังสีวาดขึ้นไป ทั้งสองข้าง ตอนนี้เราก็จะได้มุม 90 องศาแล้ว แต่เราต้องการมุม 45 องศาใช่ไหม ดังนั้นเราต้องมาแบ่งครึ่งมุมทั้งสอง เรามาเริ่มแบ่งครึ่งกันเลย โดยการใช้จุด A เป็นจุดกึ่งกลาง แล้วก็ตัดมุม 90 องศา จะเกิดจุดตัด 2 จุดคือจุดนี้กับจุดนี้นะคะ ตัดฝั่ง A แล้วต่อไปใช้จุด B เป็นจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วก็ตัดมุม 90 องศาของฝั่ง B เลยโอเค อย่าลืมตั้งชื่อให้จุดตัดเหมือนเดิม ครูจะตั้งให้ชื่อว่าจุดตัด I และจุดตัด J นี้เป็นจุดตัด K และอันนี้จะเป็นจุดตัด L เราจะมาแบ่งครึ่งนะ พอได้จุดตัด ใช้จุดตัด I จุดตัด I เป็นจุดกึ่งกลาง จิ้มไปเลย แล้วก็มาตัดข้างบนอย่างนี้ ปึ๊บ I เสร็จปุ๊บ ใช้ J ต่อ นักเรียนก็จะได้จุดตัดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้จุดตัด K เป็นจุดกึ่งกลางของฝั่ง B ตัดเลยลูก ปึ๊บ แล้วก็ใช้ L ให้ไปตัดกับ I เมื่อครู่ มันไม่ตัดกัน เดี๋ยวครูจิ้ม K ใหม่ ปึ๊บ โอเค ให้ชื่อว่า x และ y ก็ให้นักเรียนลากรังสีจากจุด A ผ่านจุด X เลยค่ะ A ไป X ปึ๊บ แล้วก็ลากฝั่ง B ให้ตัด Y ตอนนี้นักเรียนก็จะได้มุม JAX นะคะ มีขนาด 45 องศา และมุม LBY นะคะ 45 องศาเหมือนกัน เราต้องการ 45 องศาครบแล้ว ดังนั้นจุดยอดมุมของครูจะเป็น 90 องศาโดยอัตโนมัติ และเข้าข่ายรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 1 รูปที่มีฐานยาว A หน่วยที่เราได้วัดกันไปแต่ขั้นตอนแรกนะ แล้วก็ยอดมุม 90 องศาพอดีเลย